สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆนะพี่น้อง นี่คือบ่อปลาเก็ดหลังบ้านนะพี่น้องเนี่ย บ่อปลาเก็ด มันจะมีพวกปลานิลปลาหยัง มีพวกปลานิล สิมาสอนกุ้งพี่น้อง สอนกุ้งฝอย สอนกุ้งฝอย เบิ่ง เขาสอน นี่มันคือเป็นปลาตะไคร่เนาะพี่น้อง เขาก็สอนไปได้ 3 บาทแล้วล่ะพี่น้องนี่ ก็มีแต่ตะไคร่แบบที่ว่าเด้ นี่พี่น้องถัง นี่ นี่ เขาได้แล้วพี่น้องนี่ นี่กุ้งฝอยพี่น้อง นี่จ้ะ กุ้งฝอย สอนตรงไหนพี่น้อง เขาสอนตรงนี้ สอนตรงนี้จ้ะ มีผู้ใดถือกล้องให้เนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เขาสอนขอบบ่อเนี่ยพี่น้อง เขาก็สิตัก นี่จ้ะ นี่เขาสิตักเลาะนี่พี่น้องนี่ นี่ตักเลาะขอบนี่พี่น้อง นี่ คันมีคน นี่ให้สิคักเนาะพี่น้อง พี่คนถือกล้องให้ พี่น้อง มันนี่หลายๆ เพื่อที่เห็นแต่ตะไคร่ เดี๋ยวพี่น้องจะขึ้นมาให้เบิ่ง โอ้ย สิมีแต่ตะไคร่แบบที่ว่าเนาะพี่น้องเนี่ย นี่จ้ะ เอาถังไปนำตะไคร่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องนี่ เบิ่ง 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 โอ้ย เฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ บ่ได้ซื้อมานั่นเด้อพี่น้องนี่ กุ้งมันหลายอีหลีพุ้นน่ะ กุ้งฝอยพี่น้องนี่ นี่จ้ะ กุ้งฝอย นี่จ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ นี่ กุ้งฝอย พี่น้อง จับเทเบิ่งนะ นี่จ้ะ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ตัก 3 บาทเด้พี่น้องเลย แต่ก่อนเขาก็เคยตักไปขายอยู่พี่น้อง แต่ว่าปวดหลังเขาก็เลยเว้น นี่จ้ะ นี่ ตัก 3 บาทพี่น้องนี่ ว้า ป๊อด ตัวใหญ่พี่น้องนี่ ตัวใหญ่ดีดี ว่าเพิ่นกุ้งเต้นนะพี่น้อง อันนี้ ถ้าขายนี่ก็ประมาณ 60 บาทเลยนะพี่น้องนี่ <laughs> เขาขายถืกพี่น้อง เขาขายถืก 60 บาท
นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเอาถังวางไว้ก่อนนะพี่น้อง เฮาก็สิไปตัก นี่ เอาที่ตักแนวตักปลานะพี่น้อง เฮาสิไปตักข้างบ่อ จากข้างบ่อเฮาก็ปาดมารอบข้างบ่อนั่นแหละพี่น้อง กุ้งมันสิเข้าฝั่ง เข้าฝั่งแต่เช้า ยามมื้อเช้าอะพี่น้อง ประมาณ 6 โมงนี่แหละ เราต้องตักยามมื้อเช้า บ่อนี่มันมีปลานิลพี่น้อง มีปลานิลหลาย ปลานิลน้ำมันก็สิใส น้ำมันสิใสด้านข้าง บัดนี้กุ้ง กุ้งบ่อนี้เฮาบ่ได้ตักโดนแล้ว แต่ก่อนเฮาก็ตักอยู่เรื่อยเนาะ กุ้งฝอยมันก็บ่ใหญ่ปานใด พอเว้นระยะห่างแหน่มันก็ อุ้ย เดี๋ยวนี้โตใหญ่ดีพี่น้อง กุ้งฝอยนี่ล่ะพี่น้อง มีหลายกุ้งอะ บ่อเฮาสะอาดพี่น้อง บ่อน้ำใส บ่อนี่ล่ะค่ะ บ่อที่เฮาพักน้ำไว้ แต่ปลานิลน่ะเต็มเลย นี่อะจ้ะ ตอนนี้ก็ถืกดินหน่อยนึง เฮาก็ล้างแหน่จักหน่อย ก็ล้างเอาดินออกแหน่จักหน่อย หลายพี่น้อง กุ้ง กุ้งโตงามๆ ทั้งนั้นเลย จากด้านข้างเฮาก็สิปลูกตะไคร้ไว้ ปลูกตะไคร้ไว้เต็ม นี่อะจ้ะ กุ้งเฮา โตงามพี่น้อง โตงาม นี่
กุ้งนี่
โตใสดี โตงาม นี่สิมีดินแน่นะ เมื่อเฮาตักเข้าฝั่งแน่ ถ้าเฮาตักเลิกแน่มันก็จะถืกดิน นี่จ้ะ เฮาก็สิไปตักอีก ตักอีกจักเทื่อนึงพี่น้อง เนี่ย มันจะเป็นป่าหญ้าด้านข้าง นี่จ้ะ เฮาก็สิเอาถังไว้ใต้ต้นมะม่วง มันก็สิฮกแน่ ก็บ่ฮกปานใดดอกพี่น้อง ปลาตะไคร้ เฮาก็สิไปซ่อนตักเอา ตักเข้าป่าหญ้าพี่น้อง เข้าป่าหญ้า เฮาสิส่วนเข้าป่าหญ้า ปลาก็สิแตกสวดๆ ออกแน่ เพราะปลาช่วงเช้าๆ มันสิขึ้นหัวเต็ม พวกปลานิลมันสิขึ้นหัวเต็ม ตอนเช้า เฮาก็ตัก ใช้เวลาบ่โดนดอกพี่น้อง พอเฮาสิรู้ว่าจั่งใดว่าคือมีกุ้งฝอย กุ้งฝอยมันคือหลาย บางทีเฮาก็ย่างมาขอบบ่อแล้วมันก็สิแตกออกพี่น้อง มันสิแตกสวดออกเลย ก็ตัก 2-3 มื้อก็ตักมาเฮ็ดกินอยู่ โตใหญ่ แต่มื้อนี้เราลองตักเบิ่ง ได้ประมาณโลกว่าล่ะมื้อนี้ แต่เราก็ขายให้พวกกันเองแหน่ ขายราคาถูกๆแหน่ ต่างว่าเราให้กันไปกินเนาะพี่น้อง เราก็บอกว่า บอกคนพวกกันมาตักเอา เขาก็บ่มีเวลามาตัก บางทีก็มีพวกมาตักไปกินจั่งซี้นะ นี่พี่น้อง ย่างมาแล้ว แต่เช้าอยู่พี่น้อง ตื่นมาเช้าใหม่ๆ เห็นกุ้งหลายก็เลยมาตักกุ้งฝอย
นี่จ้ะพี่น้อง
นี่พี่น้อง นี่พุ่น โตงาม โตใสพี่น้อง ใสงาม
กุ้งฝอย
แล้วนี่ละ เทื่อสุดท้ายแล้วพี่น้อง บ่ตักอีกแล้ว มันได้หลายแล้วพี่น้อง
นี่จ้ะพี่น้อง นี่ ตักคราวเดียวเด้พี่น้องนี่ ปวดพี่น้อง กุ้งธรรมชาติ นี่จ้ะพี่น้อง บาทสุดท้าย โอ้ย บาทสุดท้ายพี่น้องนี่ นี่ ตักหลังบ้าน อันนี้ที่ตักมาได้แล้วพี่น้องนี่ นี่ นี่ที่ตักมาได้แล้ว นี่บาทสุดท้าย กุ้งเด้พี่น้อง กุ้ง มันโตใหญ่เลยเด้นี่ นี่โตใหญ่พี่น้อง แต่ก่อนมันโตน้อยๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ไม่หลาย ตักฝั่งเดียวพี่น้อง เอาตักฝั่งเดียว เนี่ย มันจะมีบ่อตรงนี้พี่น้อง เนี่ยบ่อนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เฮาตักฝั่งต้นนี่ค่ะ นี่ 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 เฮาตักฝั่งนี่พี่น้องนี่ ตักไปถึงนั่นนะ แต่เฮาบ่ได้ตักฝั่งนี่ ถ้าตักฝั่งนี่ โอ้ หลาย นี่จ้ะ นี่จ้ะ ปลานิล